หากท่านประสบปัญหาเงินในเกมหมดไม่พอใช้ ใส่ชุดนักศึกษามาหาผม ก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ต้องดูคลิปนี้เลย กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับปอจากเพจ LazyBear กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเกม NinoKuni นะครับผม ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสกุลเงินที่ใช้ในเกมนะครับ นั่นก็คือนี่ครับ Gold นะครับ Gold เป็นไอเทมการเงินในเกมนะครับที่ใช้สำหรับการจับจ่ายใช้สอยทุกอย่างในเกมเลย ไม่ว่าจะเป็นการตีบวกนะครับ อัพอาวุธนะครับตีImagine นะครับหรือว่าแม้จะเป็นการทำ quest กวาดล้าง quest น้องนางแอ่นนะครับหรือว่าจะซื้อ buff ต่างๆ ซื้อไอเทมต่างๆนะครับล้วนก็ใช้โกทั้งนั้นเลยนะครับ จะประสบปัญหาก็คือทองหมดใช่ไหม เนี่ยทองหมดนะครับ ตอนนี้ผมก็ทองหมดแล้วนะครับ จะอัพทีเนี่ยอัพเลเวลอย่างสมมติผมจะอัพเลเวลชุดเกราะนะครับโหอัพทีเป็นแสนนะฮะเนี่ยเดี๋ยวผมลองอัพดูนะครับ เนี่ย อัพทีเนี่ยอันนี้ก็40,000แล้วนะฮะแค่คลิกเดียวนี่ก็40,000แล้วนะครับ ใส่ไป3ชิ้นเห็นไหม50,000แล้วครับ ปึ๊บเห็นไหม ใช้แบบโหใช้เงินเยอะมากนะครับ ทำให้เงินเนี่ยหมดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็จะมี trick ในการฟาร์มเงินนะครับจาก monster ใน map ต่างๆนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะไม่ได้ฟาร์มในส่วนของดัน Chaos นะ เราจะมาฟาร์มตาม map ทั่วไปนะครับ trick นั่นก็คือนะครับเราจะฟาร์มหาสิ่งนี้ครับ ไอเทมชิ้นนี้ นี่ครับ เหรียญเงินนะครับ เหรียญทอง รูปปั้นฟูเนียวิบวับนะครับผม เห็นไหม ทำไมเราถึงฟาร์ม3อย่างนี้เดี๋ยวผมกดขายให้ดูนะครับโดยที่เหรียญเงินนะครับ1เหรียญเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ100ทองเห็นไหมครับ เหรียญทองนะครับ1เหรียญมีค่าเท่ากับ 1,000 ทองเห็นไหมครับ และก็ไอ้หุ่นรูปปั้นเนี่ยนะครับ มีค่าเท่ากับ 10,000 ทองนะครับอันนี้ผมฟาร์มไปประมาณชั่วโมงถึง2ชั่วโมงนะครับก็ได้มาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขายให้ดูแล้วกันนะครับ เลือกตรงนี้ ปึ๊บนะครับ น่าจะประมาณ2ชั่วโมงนะครับอันนี้ที่ผมฟาร์มไว้ นี่เห็นไหมฮะ2ชั่วโมงได้ประมาณ 123,000 นะครับไม่รวมกับทองที่ได้อยู่แล้วนะที่ทองที่ได้จากใน monster ก็ประมาณ 10,000 นะครับก็ประมาณ 13,000 นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมฟาร์มคนเดียวนะยังไม่ได้มีปาร์ตี้ในละแวกนี้นะครับในปาร์ตี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในละแวกเดียวกับผมนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่สามารถแชร์กันได้เนาะไกลเกินนะครับซึ่งอันนี้ผมลอง test ในการฟาร์มคนเดียวดูนะครับก็1ชั่วโมงเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 120,000 ถึง 150,000 นะครับแล้วแต่อาวุธของเพื่อนๆเลยว่าจะรุนแรงแค่ไหนเนาะ นั่นก็คือประเด็นในวันนี้นะครับเราจะหา แหล่งฟาร์มตรงนี้ได้ที่ไหนนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผมจะขอแนะนำว่าสมมติผมเลเวลที่ 42 ใช่ไหม ผมอยู่ที่ป่าเซเรเนนนะครับ monster ที่ควรฟาร์มก็คือ monster ที่เลเวล ใกล้เคียงกับเราหรือมากกว่าเรานะครับ ไม่ควรจะต่ำเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ควรจะสูงเกินไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย monster ที่ป่าเซเรเน่ตัวเนี้ยนะครับ มันเลเวล 43 เนาะ มันพอดีกับช่วงเลเวลผมพอดี ผมก็เลยมาฟาร์มตรงนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันนะครับ ใน monster ใน map เนี่ยมันก็มีเยอะแยะนะครับ แล้วก็คลิกดูเลยนะครับ อย่างธาตุมืดนะครับ ภูต Chaos ตัวนี้นะครับ จะ drop เป็นอันนี้นะครับ หินวิญญาณนะครับ ใครอยากฟาร์มหินวิญญาณก็ไปฟาร์มตรงนี้เนาะ แต่ว่าไม่ได้ drop ทองเห็นไหมฮะ ไม่มีทอง drop นะครับ โซนนี้ไม่มีทอง drop เห็นไหมครับ อ่ะ เราไปดูโซนอื่นกันนะครับ เป็นโซน ที่ผมฟาร์มนะครับ โซนแคมป์เผ่าดนดนนะครับ ดูนะครับ กดคลิกเข้ามา นี่เห็นไหมฮะ มันบอกว่า drop อะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหม drop ทอง drop รูปปั้นนะครับ drop เงินนะครับ เห็นไหมฮะ สามตัวนี้นะครับ อันนี้คือโซนเดียวกันนะ เห็นไหม ครับ พอผมได้ที่แล้วเนี่ย ผมก็เลยกดเลือกเข้ามาฟาร์มตรงนี้ดูนะครับ ถ้าสมมติใน map เซเลเน่เนี่ยมีตัวอื่นอีกไหมนะครับ เพื่อนๆก็ลองกดดูได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ก็ไม่มีนะครับ โซนนี้ โซนนี้ก็ไม่ drop นะครับ โซนนี้ โซนบึงแห่งชีวิตนะครับ เป็นธาตุพืชก็ drop เห็นไหมครับ นี่ฮะ drop เหมือนกันเลยนะครับ item ในการฟาร์มเงินนะครับ map ผมมีอยู่ 2 โซนนะครับ ก็คือโซนใจกลางป่ากับโซนที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับ โซนนี้นะครับเผ่าดนดนนะครับ ก็เพื่อนๆที่อยากจะมาลองฟาร์มเงินดูนะครับ ก็ลองมาดูได้เลยนะครับ ตกแล้วเนี่ยผม ตอนนี้ผมใช้อาวุธ 3 ดาวเนาะเพราะว่า ไม่เคยได้อาวุธ 4 ดาวเลยนะครับ ผมใช้อาวุธ 3 ดาวที่อัพเป็น 4 ดาวเลเวล1อยู่เลยนะ แล้วก็บวก 3 เองนะครับ ก็ตกชั่วโมงละประมาณ150,000นะครับ ตีเฉลี่ยว่าชั่วโมงละ150,000เอ้ย2 ชั่วโมง150,000นะครับ หรือว่า 1 ชั่วโมงกว่าๆเนี่ยละ150,000นะครับ เพราะว่าผมก็จำไม่ได้ว่าผมจับเวลาไว้ที่ประมาณกี่ชั่วโมงนะครับ แต่ว่าผมคิดว่านะครับประมาณ 1 ชั่วโมงฮะ ประมาณ 1 ชั่วโมงได้150,000ถึง200,000นะครับใน CP ของผมนะ โอเคนะครับ ก็อันนี้ก็เป็น trick เล็กๆน้อยๆสั้นๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ลองไปฟาร์มกันดูนะครับสำหรับใครที่เงินขาดเนาะก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ